สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว ตุ๊กตาแวมไพร์ค่ะ ถึงจะราคาถูกแต่ว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นตุ๊กตาแวมไพร์ มีผ้าคลุม มีเสื้อ มีโบค่ะ และสิ่งสำคัญที่สุดของแวมไพร์ก็คือฟัน ฟันค่ะ เป็นหมีนะคะ แดคูล่าแบร์ค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังตรงหัวมันจะมีพวงกุญแจติดจากนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ สามารถทำเป็นพวงกุญแจได้ค่ะ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ ถ้าเกิดทำเป็นพวงกุญแจปั๊บ มันจะดูใหญ่และดูเกะกะค่ะ นี่นะคะ นี่ เราจะให้ดูรอบๆตัวค่ะ จึ๊บ ตรงนี้ก็จะมีป้ายยาวๆออกมานะคะ นี่ค่ะ จึ๊บ นี่ ปุ๊บ นุ่มมากเลยนะคะ ตรงนี้เหมือนจะมีโฟมอยู่ข้างในด้วยนะคะ แต่ตรงแขนตรงขาไม่มีนะคะ ดูเหมือนจะมีแค่ตรงก้นเฉยๆค่ะ <sighs> อันนี้ นี่เป็นคลิปที่สองของเราเองนะคะ เพราะเราเพิ่งเริ่มทำ เราเพิ่งเริ่มทำ ช่วยสนับสนุนกันด้วยได้ไหมคะ ขอร้องละค่ะ นี่ค่ะ เราไม่ค่อยมีอะไรมาก เราแค่รีวิวบางที เล่นละครบางที แต่เราก็เพิ่งจะเริ่มอะค่ะ แล้วก็มาลองไม่รู้จะทำอะไรดี เลยคิดว่ารีวิวตุ๊กตาที่เราซื้อมากันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ เราซื้อมาแค่ ยี่สิบ บาทค่ะ แวมไพร์แดคูล่า เหมือนกันค่ะ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าแดคูล่าหรือเรียกง่ายๆคือผีดูดเลือด ชอบกินเลือดของมนุษย์มาก อืม น่าจะประมาณ ถ้าเกิดใครดูหนังหรือดูการ์ตูนอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะรู้ค่ะ ส่วนแดคูล่าจะอยู่ได้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้นค่ะ ตอนกลางวันถ้าเกิดโดนแสงอาทิตย์ปั๊บก็จะสลายไป อันนี้เรามาเข้าเรื่องของตัวเองกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ มันจะพูดไงดีค่ะ มันเป็นหมีค่ะ ไม่ใช่มนุษย์ค่ะ ถ้าเกิดเป็นมนุษย์คงแปลกมากค่ะ เป็นหมี นี่ค่ะ ให้ดูรอบๆค่ะ งานเขาละเอียดนะดู จิ๊บ อ่า ตรงนี้ก็จะมีด้ายพันออกมานิดนึง นี่ค่ะ งั้นวันนี้เราขอลาไปก่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ช่วยสนับสนุนกันด้วยนะ